หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ห้าจุดสามเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งหกสี่เจ็ดจุดสามเก้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดหกเจ็ด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกหกสองจุดสี่สาม ค่ะ มาดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อยู่ที่ เก้าแปดหกจุดหนึ่งเก้า แนวรับจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดศูนย์สอง แนวต้านจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสี่สี่ ค่ะ กลับมาที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง บี เอ็ม บี เอ็ม ราคา ห้า บาทถ้วนบวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ ลดลงมาอีกรอบที่ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สี่ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ ห้า บาทถ้วนค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ บี เอ็ม ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ บี เอ็ม ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ก็มันจะพยายามดันทะลุขึ้น ห้าบาทห้า สตางค์ แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านค่ะ แต่ว่าก็ยังมีวอลลุ่มทยอยเข้าอยู่ บี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ็น อาร์ เอฟ เอ็น อาร์ เอฟ ราคา ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาที่ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเข้า ชิ้นสุดท้ายก็ทำให้ เอ็น อาร์ เอฟ ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ <coughs> ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทหกสิบ สตางค์ สองรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะดันตัวกลับ ดันกลับตัวได้ไหม แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีวอลลุ่มเท่าไหร่ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ เอ็น อาร์ เอฟ มี Big Lot เข้าจำนวน สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไปมีนา มีนาราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ ลดลงมาที่หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ และตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งซื้อเข้ามากกว่า สองแท่งสุดท้ายมีวอลลุ่มเข้าทำให้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่พยายามจะดันขึ้นมาเบรกที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ มีนาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พี เอฟ พี เอฟ ราคา สี่สิบสาม สตางค์บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็ลดลงมาต่ำสุดที่ สี่สิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แล้วก็มี banker เข้าตรงนี้ด้วย สองแท่งสุดท้ายทำให้ พี เอฟ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็มันจะพยายามที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ สี่ บาท เอาพยายามดันขึ้นมาเบรกที่ สี่สิบสี่ สตางค์ แต่ว่าก็ยังเบรกไม่ผ่านค่ะ พี เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป มิว มิวราคา เจ็ดสิบแปด สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ มิวก็ sideway สะสม จุดต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดได้ขึ้นมาปิดกระโดดที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก มี banker เข้าช่วงบ่ายสามโมงห้าสิบนาที สองแท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้มิวปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ลดลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดสิบหก สตางค์ ลดลงมาหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านค่ะ น่าจะเป็นแนวรับสำคัญ แนวต้านใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ราคา เจ็ดสิบแปด สตางค์ มิวเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบสาม สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป แอล เอช เอฟ จี แอล เอช เอฟ จี ราคา หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ แอล เอช เอฟ จี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับตัวขึ้นไปได้ไหม แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ แอล เอช เอฟ จี เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ แอล เอช เอฟ จี มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป อี ซี เอฟ อี ซี เอฟ ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็มี banker เข้าเลย แล้วก็ sideway สะสมทั้งวัน ปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งขายออกค่อนข้างเยอะช่วงท้ายตลาด แล้วก็มีแท่งสุดท้ายมี volume เข้า แล้วก็มี banker เข้า ทำให้ อี ซี เอฟ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์สองรอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หลุดค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะดันกลับขึ้นไปได้ไหม แนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ อี ซี เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ดี บี เอ ดี บี ราคา หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แท่งสุดท้ายก็ทำให้ เอ ดี บี ยังปิดเขียวอยู่ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาท หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ก็มาลุ้นกันว่าจะเบรกขึ้นไปได้ไหม แต่ว่า เอ ดี บี อยู่ในโซน Overbought ค่ะ เอ ดี บี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือคู คูราคา ห้าสิบหก สตางค์บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวัน จุดต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า สตางค์ จุดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดปิดที่ ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ แล้วก็มี banker เข้าด้วยตอนปิดตลาดพอดี ดูรายหนึ่งนาที ตรงนี้ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แท่งสุดท้ายทำให้คูปิดเขียวค่ะ แต่ว่าก็มี banker ทยอยเข้าด้วย ดู time frame day ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นมาเบรกที่ หกสิบ สตางค์ให้ได้ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเบรกขึ้นมาได้ไหม คูเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน หกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบหก สตางค์ค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีหุ้น warrant นะคะ ตรงนี้ก็มันจะครูพยายามจะขึ้นมาเบรกที่ หกสิบ สตางค์ค่ะ ก็มีหุ้น big lot เข้าก็คือ True จำนวน เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แล้วก็ A จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท ธานีจำนวน เจ็ด ล้านบาท พี คิว เอส จำนวน ห้า ล้านบาท บี ซี จี พี จำนวน สี่ ล้านบาท แล้วก็วันนีจำนวน สาม ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย